เยอรมนีนิดนึง
โอ้เรียบร้อยฮะ
โธมัส มุลเลอร์ ก็อำลาทีมชาติ
ใช่ครับ เมื่อวานประกาศออกมานี่หลายคนน้ำตาซึมเลยเพราะว่ามุลเลอร์เนี่ยเหมือนสัญลักษณ์ของอินทรีเหล็ก
เรียบร้อย อืม ค่ะ
ฟุตบอลโลกต้องมีเขาเหมือนมิโรสลาฟโคเซ่นะครับแต่ว่า
อืม
ก็มาถึงเวลาจริงๆครับว่าตอนนี้เขาสามสิบสี่ปีจะเห็นได้เลยว่าฟุตบอลในสมัยนี้นะ แม้ว่าคุณจะยืนระยะมาได้เก่งแค่ไหนเนี่ยแต่ถ้ารู้ตัวเองเนี่ย
อืม
ก็
ก็ต้องนะ
ก็ต้องปล่อยให้รุ่นน้องอ่ะ
พอก็ต้องพอใช่ พอก็ต้องพอ
ไม่ใช่ว่าสามสิบเก้าแล้วยังเอาอีกอะไรเอ้ย
อืม เนี่ย แหย่ปลั๊กตลอดคุณผู้ชม แหย่ปลั๊กตลอด
หนึ่งร้อยสามสิบห้านัดยิงไปสี่สิบห้าประตู
เออ
นี่คือส่วนสำคัญของฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบสี่
ค่ะ
นะครับสมัยก่อนเนี่ยนึกอะไรไม่ออกให้บอกโธมัส มุลเลอร์นะครับแต่ว่า สี่ปีหลังสุดไม่ว่าจะเป็น สองพันสิบสอง สองพันสิบหก สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสี่
อืม
มุลเลอร์ยิงประตูไม่ได้เลยซึ่งผมก็จะบอกว่าไม่แปลกเพราะขนาดบอลลีกที่สามสิบกว่านัดหลังๆแกก็ไม่ยิง
อ่า ถึงนั้นแกก็ไม่ไหว
แกส่งอย่างเดียว นะครับก็ล่าสุดก็ประกาศ อำลาทีมชาติแต่ยังไม่ได้เลิกเล่นเหมือนโทนี่โครสนะ
อืม อืม
ยังคงเล่นบอลสโมสรอยู่ก็คือทางฝั่งของเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิก
ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าตอนนี้สัญญาของเขาเนี่ยเหลือแค่ปีเดียวใกล้จะเป็น free agent แล้วนะครับ
อืม
แล้วถ้าใครติดตามมุลเลอร์มาโดยตลอดเขาเป็นคนไม่ปิดโอกาสของตัวเองแม้จะดูเหมือนเป็นคำปัน club man ฉันเหมือนเสือใต้เหมือนฟิลิปลามแต่จริงๆแล้วย้ายได้ทุกเมื่อเหมือนกัน
อืม ใช่
นะครับก็มีเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ครับที่สนใจเขาอยู่นะฮะ
เออซาอุดิอาระเบียล่ะ
แต่ ซาอุดิอาระเบียด้วยครับ
อืม
คือเขาต้องการนักฟุตบอลที่แบบ กำลังจะ retire
ค่ะ อะไรแบบนี้
ชื่อดังๆไปอยู่อยู่แล้ว
ใช่นะคะ
นะครับ
อ่า จากเยอรมนีไปสเปนหน่อยนึงนะคะ ก็สเปนเนี่ยอาจจะต้องรอลุ้นเรื่องของโมราต้านิดนึงค่ะ หลังจากที่จังหวะเนี่ย เอ่อ เจ็บเพราะว่าการ์ดเนี่ยไปลื่นไง ลื่นแล้วไปชนแล้วดูเนี่ย โอ้โห กระเพกเลยนะ คือการ์ดก็คงใจหายวาบอะ แบบตอนนั้นแบบ แย่แล้ว งานเข้า แต่ แต่คิดว่าน่าจะไม่เป็นอะไรมากนะคะ เพราะเขายังเล่นมุกได้อยู่เลยว่าจริงๆจังหวะเนี้ยการ์ดต้องโดนใบเหลืองนะ แต่คืออาการที่บอกว่าเจ็บอาจจะเหมือนเจ็บเข่าไอเนี่ยที่น่ากลัวเนี่ย เออ
กาดมันควรจะใส่สตั๊ดลงไปอะ
เออเนี่ย เนี่ยโหเพื่อนแบบเข้ามาเลยอ่ะ
<laughs> จะได้ไม่ล้ม
เพื่อนแบบ โอ้จริงๆการ์ดควรใส่สตั๊ดเนอะ เพราะวิ่งน้ำ
ล้มทุกคนเนี่ย
วิ่งอย่างเงี้ยมันลื่นนะคะ วิ่งเร็วๆเนี่ย
อืม
เออ ก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นอาการบาดเจ็บเรื่องของโมราต้านิดนึงนะคะ แต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรมากนะคะ
ครับ